ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวทีทัศน์ครับท่านผู้ชมครับอายุของท่านลองนับเราดูเท่าไหร่ ตลอดอายุของท่านท่านเคยได้ยินเรื่องของการค้าสัตว์ป่าค้า พืชป่าต่างๆเหล่านี้นะครับเราเองได้ยินตลอดชั่วอายุของเราเท่าที่ตั้งแต่เกิดมาจนปัจจุบันนี้ วันนี้ปัญหาต่างๆเหล่านี้ ยังไม่ได้ลดน้อยถอยลงแต่กลับทวีคูณเพิ่มยิ่งขึ้น วันนี้เราจะมาพูดคุยกับร้อยตำรวจเอกวัฒนรักษ์สุรนาทยุทธครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมายสัตว์ป่าและพืชป่านะครับถึงประเด็นดังกล่าวว่ามาตรการดูแลจะเป็นอย่างไรองค์กรนี้ดูแลกำกับดูแลอย่างไรสถานการณ์เป็นอย่างไรความน่ากังวลที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่กับผมแล้วครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เบื้องแรกเริ่มต้นก่อนองค์กรเนี่ยครับที่ตั้งขึ้นมาเรามีบทบาทดูแลยังไงบ้างภายในประเทศไทยแล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างภูมิภาคด้วยพี่
ครับ LEO WEN นะครับก็
ครับ
Law Enforcement Extension Office Wildlife Enforcement Network เนี่ยนะครับก็เป็นความร่วมมือระหว่าง 62 ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับ
ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เข้าร่วม กับองค์กรเราด้วยนะครับ
อืม
องค์กรของเราเนี่ยก็จะดูเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักนะครับอาทิเช่น การค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ผิดกฎหมายนะครับ
ครับ
การทำลายสภาพแวดล้อมอาทิเช่นการปล่อยมลพิษไม่ว่าจะเป็นทางน้ำหรือทางอากาศ
ครับ
นะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นข้าราชการนะครับที่
อืม
เป็น partner กับเรานะครับทั้ง
ครับ
62 ประเทศจะเป็นข้าราชการตำรวจทหารนะครับหรือว่าอาจจะเป็นจากกรมอุทยานกรมป่าไม้เป็นต้นครับ
ครับผมถอดโค้ดคำพูดนิดหนึ่งพี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับ พี่บอกอย่างนี้ขณะนี้สถานการณ์การค้าสัตว์ป่าผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังคงรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ไม่สามารถหยุดยั้งได้แล้วก็ของไทยเองนี่เทียบเท่ากับจีนและเคนยาสถานการณ์ตรงนี้ มันกว้างขนาดไหนน่าเป็นห่วงมากขนาดไหนครับ
คือ ต้องนำเรียนข้างต้นนะครับคือบ้านเราเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นประเทศที่อุดมนะครับ โดยธรรมชาติและก็สัตว์ป่านะครับแล้วก็เป็นประเทศจุดศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทำให้อาจจะมี หลายๆประเทศหรือหลายๆองค์กรที่ ค้าสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ผิดกฎหมายเนี่ยเห็นประเทศไทยเนี่ยเป็นเป้าหมายหลักนะครับ
ครับ อืม
ส่วนประเทศเราเนี่ย มักจะเป็นประเทศทางผ่าน
ครับ
นะครับ ไม่ว่าสัตว์ป่าที่มาจากประเทศทางทวีปแอฟริกาเองนะครับก็มักจะเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนนะครับแล้วก็ส่งไปประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้อง
ครับ
นะครับ แล้วผมพอทราบอยู่แล้วอย่างประเทศจีนเนี่ยเป็นประเทศที่ บริโภคนะครับสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยที่ใหญ่ที่สุดของโลกนะครับ
อืม
แล้วก็ อันดับรองลงมาก็เป็นประเทศอเมริกานะครับ
ครับ
ซึ่ง ประเทศเหล่านี้เนี่ย ตัวของเขาเองเนี่ยนะครับอย่างโดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ยส่วนใหญ่แทบจะไม่มีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ต้องเอามาจากประเทศต่างๆซึ่งประเทศที่เป็นที่พัก
อืม ครับ
ของสัตว์เหล่านี้เนี่ยก็มาจากประเทศของเราคือประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับธุรกิจเองที่มีในบ้านเรา ผมพูดง่ายๆนะครับตามตลาดนัดใหญ่ๆตลาดนัดจตุจักรเองก็ยังมีสัตว์ป่าที่ต้องห้ามในการขายซึ่งบางส่วนมันเราแยกสัตว์ป่าพวกนี้ออกเป็นบัญชียังไงบ้างครับที่ห้ามขายขายได้หรือต้องมีใบอนุญาตอะไรเงี้ย
ครับ ก็บัญชีเนี่ย จะแบ่งเป็นทั้งหมด3บัญชีของไซเตสนะครับ
ครับ ครับ
บัญชีที่1นะครับ ก็ห้ามค้าเลยนะครับเพราะว่าเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์แล้วนะครับ
อืม
ส่วนบัญชีที่2เนี่ยนะครับ สามารถค้าได้แต่ต้องได้รับอนุญาตนะครับจากประเทศต้นทางและปลายทางนะครับส่วนบัญชีที่3เนี่ยนะครับสามารถค้าขายได้นะครับถ้ามีการอนุญาตแต่ห้ามค้าขายกับต่างประเทศนะครับมีทั้งหมด3บัญชี
ครับ ครับ อืม
ในส่วนของประเทศไทยเองเนี่ยเราก็จะมีพรบนะครับคุ้มครองสัตว์สงวนอยู่นะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดสัตว์บางชนิดหรือพืชบางชนิดที่ไม่ได้อยู่ในบัญชีของไซเตสเราก็สามารถ
ครับ
มีเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองสัตว์ของเราได้ด้วยเหมือนกันครับ
อืม ครับ สถานการณ์ในบ้านเราเองขบวนการ ฟังมาเท่านี้น่าจะเป็นแบบลักษณะขบวนการใหญ่พอสมควร การเปลี่ยนแปลงของพวกเขาเนี่ยคือการค้าขายของพวกเขาที่ผิดกฎหมายมันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมไหมครับ
คือต้องนำเรียนนะครับว่า เทคโนโลยีเปลี่ยนไปนะครับการพัฒนาของอาชญากรรมองค์กรเนี่ยก็เปลี่ยนไปตามด้วยนะครับ
อืม ครับ
เพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยสมมุติถ้าเกิดเราต้องการจะซื้อสัตว์ป่าหรือพันธุ์พืชเนี่ยเราก็ จะต้องไปตาม ร้านค้านั้นๆนะครับหรือตลาดนั้นๆแต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่ร้านค้าพวกนี้ก็พัฒนาเป็นออนไลน์นะครับแล้วซึ่งออนไลน์
ครับ
ก็ สามารถค้าได้ทั่วโลกนะครับภายในเสี้ยววินาที
อืม ครับ
นะครับแล้วก็การค้าพวกนี้เนี่ยจริงๆแล้วก็ มีผู้มีอิทธิพลส่วนใหญ่นะครับที่มีอิทธิพลมากเนี่ยอยู่เบื้องหลังนะครับก็ทำให้การทำงานของเจ้าที่เนี่ยอาจจะลำบากนะครับซึ่งเราก็เห็นใจอยู่นะครับแต่ปัญหาพวกนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับ
อืม ครับ
ระบบนิเวศนะครับเพราะว่าสัตว์บางประเภทเนี่ยสมมุติถ้าเกิดโดนล่าไปเช่นอย่างเสืออย่างเงี้ยครับ
ครับ อืม
ถ้าเกิดโดนฆ่าไปนะครับระบบนิเวศของเสือเนี่ยก็ต้องไปกินสัตว์ต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดเสือไม่ได้ไปกินระบบนิเวศก็จะสูญเสียไปนะครับซึ่งมันก็จะเกี่ยวข้องกับคนด้วยนะครับ
ครับ อืม
อย่างโรคที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นโรคเอดส์ซึ่งมาจากลิงนะครับโรคซาร์สซึ่งมาจากสัตว์ปีกเนี่ยอันนี้ก็มาจากสัตว์ป่านะครับก็เกี่ยวข้องระบบนิเวศทั้งหมดครับ
ครับ อืม ครับนอกจากความสูญเสียทางด้านทรัพยากรหรือระบบนิเวศที่มันตีมูลค่าไม่ได้ความสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นตัวเลขมันมากมายขนาดไหนครับสำหรับการค้าขายสัตว์ป่าหรือพันธุ์พืชต่างๆที่บนที่เราทำงานอยู่
ครับก็ อย่างประเทศไทยเราเนี่ยนะครับก็ อยู่ในขั้นตอนขององค์กรไซเตสนะครับ
ครับ
เราเรียกว่า primary concern นะครับหรือการเฝ้าระวังอย่างยิ่งนะครับซึ่งประเทศไทยเราเป็นสมาชิกในองค์กรไซเตสนะครับ
อืม
การที่องค์กรไซเตสเนี่ยเขาเฝ้าระวังเรา step ต่อไปคือการ sanction นะครับสมมติถ้าเขา
ครับ
sanction ประเทศไทยเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะส่งออก สัตว์บางชนิดพืชบางชนิดได้
อืม ครับ
ค้าขายกับประเทศ176ประเทศทั่วโลกที่เป็นสมาชิกขององค์กรไซเตสอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งถ้าตีเป็นมูลค่าเนี่ยก็ประมาณ 50,000 ล้านบาทต่อปีนะครับและการ sanction ต่อครั้งเนี่ยใช้ระยะเวลาในการ5ปีในการพัฒนาขึ้นนะครับก็คำนวณประมาณ
อืม ครับ
250,000 ล้านบาทครับ
อืมสมมุติว่าแสดงว่าถ้าไทยละเลย องค์กรก็จะมีองค์กรเข้ามาแทรกแซงและกระบวนการแทรกแซงก็จะทำให้เราเสียโอกาสทางด้านเศรษฐกิจไป
ใช่ครับเพราะว่าเราจะไม่สามารถส่งออกได้นะครับอาทิเช่นกล้วยไม้พันธุ์ต่างๆดอกกุหลาบพันธุ์ต่างๆนะครับที่เราปลูกนะครับสัตว์ทะเลอาทิเช่น
อืม ครับ
อย่างกุ้งนะครับอย่างทุกวันนี้ก็ประเทศใน EU อเมริกาเนี่ยเขาอาจจะ sanction เราไปแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเนี่ยถูกองค์กรไซเตส
ครับ
sanction ด้วยเนี่ยคุณก็ไม่สามารถส่งออกไป ในประเทศที่เหลือนะครับ
อืม
นั่นก็จะทำให้เราสูญเสียทางเศรษฐกิจเป็นอย่างมากครับ
ครับทีนี้หันมาดูบทบาทหน่วยงานรัฐที่อยู่ในของไทยเองนอกจากกระทรวงทรัพยากรที่มีกรมเล็กๆในการดูแลสัตว์ป่าพืช เจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานทางปกครองอะไรนี้หน่วยงานมากมายขนาดนี้เพียงพอต่อการดูแลไหมครับหรือว่า ไทยเองนโยบายเรายังละเลยต่อเรื่องทรัพยากรธรรมชาติอยู่
ผมเชื่อนะครับผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เรามีเจ้าหน้าที่น้ำดีในหลายท่านนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ยก็พยายามแก้ไขปัญหาอันนี้อยู่นะครับถ้าพูดถึงในอดีตอย่าง
ครับ
ท่านสืบนาคเสถียรเนี่ยท่านก็เป็นคนหนึ่งที่ พลิก การ พิทักษ์พื้นที่ป่านะครับของประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ
ครับ
แต่ณปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องนำเรียนข้างต้นนะครับว่า หน่วยงานพวกนี้อาจจะ ได้รับความสำคัญค่อนข้างน้อยจากทางภาคจากทางรัฐบาลนะครับ
อืม
ก็ไม่ว่าจะเป็นทางบุคลากรหรือเครื่องไม้เครื่องมือและกำลังทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นที่น่าเสียใจอย่างยิ่งนะครับเพราะหน่วยงานพวกนี้มีความสำคัญมากในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาครับ
ครับ ครับมันมีเคสอย่างนี้ไหมพี่คือหนึ่งคนทำงานมีอุดมการณ์ แต่หน่วยงานรัฐหรืออย่างที่พี่พูดมาคือเงินต่างอย่างไม่สนับสนุนทำให้คนทำงานนี้ก็บางทีก็ยอมทิ้งอุดมการณ์ไปทั้งที่แรกเขามีอุดมการณ์ตั้งใจจะทำงานนี้โดยเฉพาะ
คือจริงๆต้องนำเรียนอย่างเงี้ยนะครับคือผมได้มีโอกาส ประชุมระดับประเทศระดับภูมิภาคทวีปแล้วก็นานาชาตินะครับค่อนข้างบ่อยนะครับ
ครับ
อย่างหลายๆครั้งที่ผมได้ไปประชุมเนี่ยผมก็เชื่อว่าทางข้าราชการ คนไทยเราเนี่ยก็มีความพยายามแหละที่จะแก้ไขปัญหานะครับแต่ก็จะถูกเขาจี้เสมอว่าทำไมยังมีการค้าสัตว์ป่า
อืม
ที่ประเทศไทยทำไมประเทศไทยถึงเป็นประเทศกลางน้ำนะครับหรือเป็นประเทศ
ครับ
ที่เป็นทางผ่านนะครับซึ่งปัญหาพวกนี้เนี่ยมัน ทุกวันนี้ก็ยังแก้ไขไม่ได้ ถ้าวันนี้ได้เผลอผมถามคุณเนี่ยถ้าเกิดคุณไปที่สวนจตุจักรผมก็เชื่อว่าคุณสามารถไปซื้อสัตว์ป่าและพันธุ์พืชที่ผิดกฎหมายได้อยู่นะครับ
แสดงว่าเราซื้อกันได้อย่างเปิดเผยทั้งที่มีกฎหมายบังคับว่ามันผิดกฎหมาย
คือขั้นตอนมันอาจจะเปลี่ยนไปนะครับอย่างสมัยก่อนถ้าคุณพูดถึง10
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยก็คุณสามารถเข้าไปซื้อได้เลยแหละนะครับก็มีสัตว์ป่าขายอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็จะพัฒนาเป็นการค้ารูปแทน
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าการที่คุณมีรูปสัตว์ป่าเนี่ย คุณก็บอกว่าผมขายรูปมันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายซึ่งจริงๆมันก็มี
ครับ
ขั้นตอนเบื้องหน้าเบื้องหลังจากเรื่องนี้อยู่นะครับซึ่ง
อืม
คุณก็สามารถซื้อได้อยู่ดีนะครับ
อืม
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วเนี่ยผมก็ได้นำเจ้าหน้าที่62ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับ
ชื่อปฏิบัติการโคบรานะครับ ก็ได้ พาเจ้าหน้าที่เนี่ย เราก็แต่งตัวนอกเครื่องแบบกันเนี่ยนะครับหลายๆท่านก็เป็นตำรวจหลายๆท่านก็เป็นเจ้าที่กรมอุทยาน
อืม ครับ
ท่านก็มาจากกรมป่าไม้นะครับหรือบางท่านเป็นทหารเนี่ยเราก็แต่งตัวไปเวทกันแล้วก็ไปที่สวนจตุจักรนะครับ
ครับ
ก็พอเวลาไปถึงเนี่ยหูตาเขาเยอะครับพอไปถึงปุ๊บเนี่ยก็จะมีคนโทรวอกันรายงานแล้วว่ามีคนแบกหน้ากลุ่มหนึ่งเข้ามาอะไรเงี้ยซึ่ง
อืม อืม
อันนี้เนี่ย เราก็อยากจะฝากถึงเจ้าหน้าที่ภาครัฐที่ มีอำนาจหน้าที่ครับคอย ดูแลหน่อยนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันทำให้ชื่อเสียงของประเทศเราอาจจะดูไม่ดีในเวทีโลกครับ
แสดงว่าหนึ่งผู้ค้าเองที่ทำผิดกฎหมายคือหนึ่งเขามีการเฝ้าระวัง สองอาจจะมี อำนาจบางอย่างหรือทุนขนาดใหญ่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังอันนี้เรามีข้อมูลแบบนี้ด้วยไหมครับหรือว่าเราเคยไปเจอเคสอย่างนี้ไหม
คือก็ต้องนำเรียนนะครับหลายๆเคสเนี่ยว่าการเฝ้าระวังเขาต้องมีอยู่แล้วนะครับเพราะเขาเป็นผู้ค้านะครับและบางทีก็อาจจะมีอำนาจมืดนะครับซึ่ง
ครับ
เป็นบังเกอร์ดีกว่าคอยกันพวกเขาไว้นะครับแล้วก็คอยปกป้องนะครับเพราะว่าคดีสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยประเทศเดียวนะครับหลายๆประเทศในภูมิภาคอาเซียนเนี่ย
ครับ
ก็เป็นปัญหานะครับเพราะว่าพอเราฟ้องร้องคดีไปส่วนใหญ่คดีก็ ไม่ถึงขั้นจำคุกครับก็ปรับกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปล่อยกลับบ้าน
ครับ อืมอืมงั้นพูดมาถึงตรงเรื่องของการปรับเล็กน้อยเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายบ้าง บ้านเรามันมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนครับ
คือการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยนะครับ อย่างปีที่แล้วเนี่ยประเทศไทยเราได้มีการปรับปรุงกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับเกี่ยวกับเรื่องของงาช้างนะครับเรื่องของช้างอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีครับแต่ว่า step ต่อไปที่เราต้องดูเนี่ย การที่เรามีกฎหมายที่พัฒนาแล้วเนี่ย
อืม
การบังคับใช้ของคุณเนี่ยเพียงพอหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าเกิดการบังคับใช้ไม่เพียงพอเนี่ยกฎหมายก็เป็นแค่คำแนะนำ
อืม
นั่นเองครับ
ครับอัตราการค้าขายแต่ละปีของผู้ที่เขาทำผิดกฎหมายเนี่ยมัน มันมากขึ้นหรือน้อยลง หากมองในภาพของไทยแล้วก็มองในภาพของภูมิภาคด้วย
ครับคือในส่วนของ ประเทศไทยนะครับแล้วก็ภูมิภาคเราเนี่ยซึ่งตอนนี้เราก็รู้ว่าเศรษฐกิจไม่ดีนะครับต้องยอมรับในจุดนี้
ครับ อืม
ทุกๆครั้งแหละครับที่เศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันก็จะมี การกระทำผิดกฎหมายเพิ่มขึ้นนะครับอาชญากรรมเพิ่มขึ้นในเกือบทุกประเทศ
ครับ อืม
ประเทศไทยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับอย่างช่วง
ครับ
ปีที่ผ่านมานะครับผมพูดถึงทั้งภูมิภาคอาเซียนนะครับ การค้าสัตว์ป่าและพืชป่าที่ผิดกฎหมายเนี่ยก็ทวีคูณเพิ่มกว่า2เท่า
อืม
นะครับ ในองค์กรเราได้ประสานกับหน่วยงานข้าราชการต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ได้ช่วยสัตว์ป่าเนี่ยกว่า 25,725 ตัวนะครับ
ครับ
แล้วก็ การจับซากสัตว์ได้กว่า 4.5 พันตันนะครับ แล้วก็ดำเนินคดีกว่า100คดีเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาก
อืม ครับ
นะครับ ผมเองก็อยากจะให้ทางภาครัฐเนี่ยโดยเฉพาะอย่างประเทศไทยเนี่ยซึ่งเราเป็น leader ของอาเซียนในเรื่องนี้อยู่แล้วเนี่ย
ครับ
ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้นะครับแล้วก็ดำเนินการอย่างจริงจังนะครับเป็นแม่แบบให้กับในภูมิภาคของอาเซียนของเราครับ
อืมคนรับซื้อพวกผลิตภัณฑ์สัตว์เนี่ยครับพวกหนังสัตว์พวกงาช้างพวกนี้เขาเอาไปทำอะไรเขาต้องการเอาไปทำอะไรเป็นประดับบารมีไปสร้างเป็น เครื่องประดับหรืออะไรต่างๆเขาไปใช้ทำอะไรบ้างครับ
คืออันนี้ขอแบ่งเป็น สองส่วนนะครับ
ครับ
คือส่วนที่หนึ่งก็อย่างที่ท่านเข้าใจเนี่ยนะครับก็คือว่า ในหนังเสือเนี่ยก็อาจจะไปตกแต่งบ้านนะครับงาช้างก็อาจจะไปตกแต่งบ้านหรือร้านค้านะครับก็เป็นการเสริมสร้างเขาคิดว่าเสริมสร้างบารมีเขาคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับทำให้คนดูเนี่ยว่าฉันมี
อืม ครับ ครับ อืม
power นะฉันมีเงินอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆเป็นความคิดที่ผิด
ครับ
นะครับ ส่วนข้อที่2เนี่ยก็อาจจะเอาเป็นยานะครับเพราะว่ามีตำยาจีนหลายๆแขนงนะครับซึ่งยังไม่ได้รับการรับรองจากองค์กรใดๆเนี่ย
อืม ครับ
ว่าอย่างกระดูกเสือเนี่ยสามารถช่วยโรคมะเร็งได้จริงนะครับอย่าง หนังของตัวนิ่มเนี่ยจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ สมรรถภาพทางเพศของผู้ชายเนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็ยังไม่ได้รับการรับรองใดๆนะครับ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนี้แหละครับ
อืม ประเทศเราเป็นแค่ทางผ่านทีนี้เราจะสกัดกั้นยังไงครับคือ แน่นอนนะถ้าไม่มีคนสั่งคนล่ามันก็จะไม่มี
ครับ
เรากระบวนการตรงนี้เราสกัดกั้นยังไงบ้างครับ
คือต้องนำเรียนข้างต้นนะครับองค์กรของผมเนี่ยเป็นองค์กรที่ให้ข้อมูลข่าวกรองนะครับกับประเทศที่เป็นสมาชิกของเราทั้ง 62ประเทศทั่วโลกนะครับ
ครับ อืม ครับ
เราก็ แบ่งเป็นแบบนี้ครับหนึ่งคือประเทศต้นน้ำนะครับอาทิเช่นอาจจะประเทศที่มาจากทวีปแอฟริกานะครับก็จะเป็นพวกงาช้างหรือว่านอแรดเราก็จะให้ความรู้กับพวกเขาแหละครับว่าการที่คุณทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต
อืม
นะครับเป็นการทำระบบนิเวศนะครับแล้วเราก็ให้ความสนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านเทคนิคนะครับ ทุกวันนี้เราสามารถสื่อสารได้ ทางโปรแกรมอิเล็กทรอนิกส์นะฮะซึ่งเป็น
ครับ
โปรแกรม ที่พัฒนามาจากองค์กร World Customs Organization หรือองค์กรศุลกากรโลกเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีความที่ ปลอดภัยนะครับแล้วก็รวดเร็วนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลว่าสมมติถ้าเกิดมี ข้อมูลว่ามีการค้าสัตว์ป่าเกิดขึ้นเราก็พยายามแก้ไขปัญหา ประเทศกลางน้ำนะครับอย่างประเทศไทยนะครับเป็นต้นเนี่ย อันนี้เนี่ยเราก็ ให้ข้อมูลว่าเนี่ยมีสัตว์กำลังจะเข้ามาแล้วนะ มีผู้ที่เกี่ยวข้องที่เราผู้ต้องสงสัยเนี่ย
ครับ
มีใครบ้างองค์กรไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็จะให้ข้อมูลพวกเขาไปครับ
อืม
เราก็หวังว่าพวกเขาจะเอาข้อมูลพวกนั้นเนี่ยไปแก้ไขอย่างทันท่วงทีนะครับ
อืม
ส่วนประเทศปลายน้ำนะครับผมเองก็มีโอกาสได้ไปบรรยายนะครับประเทศจีนบ่อยมาก
ครับ
นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การที่คุณบริโภคไปเนี่ยแล้วคุณเชื่อว่าสัตว์พวกนี้เนี่ยมีคุณประโยชน์นะครับ กับร่างกายของคุณเองเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วยังไม่มีองค์กรใดๆที่รับรองนะครับ อันนี้เนี่ยเราก็ไปอธิบายเขานะครับเราไปสร้าง public awareness นะครับ แล้วก็ไปสอนเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เหล่านั้นเนี่ยไปสอนต่อนะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยสัตว์ป่าเนี่ย มันเป็นสัตว์อนุรักษ์เราไม่สมควรจะไปรับประทานมันเพราะว่าคุณประโยชน์อาจจะน้อยกว่าไข่ไก่แค่ฟองเดียวด้วยซ้ำไป
ครับกระบวนการล่าเนี่ยเท่าที่เราเข้าไปทำงานสืบค้นข้อมูลมา ล่าเป็นแบบมดงานหรือล่าเป็นแบบขบวนการใหญ่นะครับในประเทศต้นทาง
ขอนำเรียนตามตรงครับ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นกระบวนการใหญ่นะครับเราเรียกว่าอาชญากรรมองค์กรนะครับอาชญากรรมองค์กรเนี่ยเขามีเกือบทุกประเทศนะครับ
อืม ครับ
ที่เป็น connection กันนะครับอย่างผู้ค้าที่ประเทศแอฟริกาเองเนี่ยสมมติว่าเขาไปล่าสัตว์ป่ามาแล้วนะครับเขาก็ส่งต่อมาประเทศทางผ่านนะครับเขาก็มีเครือข่ายของเขาอยู่นะครับเพราะว่าการที่สัตว์ป่าเหล่านี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องมีการตรวจสอบเอ็กซเรย์นะครับ ซึ่งถ้าไม่มีคนช่วยเหลือเลยเนี่ยมันคงผ่านไปไม่ได้
ครับ อืม
นะครับแล้วก็การจากประเทศส่วนกลางเนี่ยไปประเทศปลายน้ำนะครับอันนี้ก็เหมือนกันครับในการที่จะส่งออกหรือเข้าไปประเทศที่3เนี่ยอันนี้ก็ต้องมี พลังที่อยู่เบื้องหลังคอยช่วยเหลืออยู่ครับ
ครับแสดงว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่เองก็อันตรายพอสมควรเพราะฟังกันว่ามีทั้งกระบวนการแน่นอนการขนส่งลำเลียงก็อาจจะต้องมีคนที่คอยปกป้องสินค้าอยู่ตลอดแสดงว่าการทำงานของเจ้าหน้าที่ก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงตลอดเวลา
คืออันนี้เองผมก็เห็นใจเจ้าหน้าที่นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่อาจจะมีกำลังคนที่น้อยนะครับเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะไม่ทันสมัยเท่าเขา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ประกอบกับว่าเขาทำกันมาเนี่ย เป็นระยะเวลานานนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะรู้ ช่องทางหนีทีไล่เนี่ยได้ดีมากนะครับอันนี้เนี่ย
ครับ
เราก็มีความหวังว่าในอนาคตเนี่ย เจ้าที่ หน่วยงานโดยเฉพาะหน่วยงานข้าราชการเนี่ยจะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับแล้วก็อาจจะเป็น
ครับ
เครื่องมือตรวจจับนะครับที่ทันท่วงทีครับ
เมื่อกี้พี่มาร์คบอกมีบัญชี1บัญชี2บัญชี3ตามไซเตส เรา ตรวจดูตามบัญชีแล้วมันมีสัตว์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วหรือเปล่าหรือคนกำลังจะสูญพันธุ์คือคนในรุ่นต่อไปอาจจะเห็นแค่รูป
ครับก็ในช่วงอายุของผมเองเนี่ยซึ่งก็ ไม่ได้มากนักนะครับ
ครับ
ในช่วงอายุของผมเนี่ยผมเห็นสัตว์เลยนะครับเกือบ20ชนิด
อืม
นะครับ โดยเฉพาะในเกือบ10ชนิดเนี่ยเป็นสัตว์สงวนในประเทศไทยนะ
ครับ
ที่ได้สูญหายไปจากโลกนี้แล้วนะครับแล้วก็มีสัตว์ที่กำลังจะสูญหายนะครับอีกจำนวนมากนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่ น่ากังวล
ครับ
นะผมขอยกตัวอย่างแล้วกันครับในประเทศไทยเนี่ยเมื่อ10ปีที่แล้วเนี่ยเรามีเสือนะครับ ในป่าเนี่ยกว่าพันตัวนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยเสือในป่านะครับ
ครับ
เหลือไม่ถึง50ตัวแล้ว
อืม
นะครับสมมติถ้าเกิดต่อไปเราไม่ทำอะไรกันเลยเนี่ยนะครับผมว่าภายในอีกไม่เกิน10ปีข้างหน้าคงไม่มีเสือเหลือในป่าแล้ว
อืม
นะครับคือในอนาคตเนี่ยคุณอยากจะให้ลูกหลานคุณดูเนี่ยก็คงจะเป็นเสือ ในสวนสัตว์หรือว่าจะเป็นรูปภาพอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แล้วถามว่าถ้าเกิดเสือในสวนสัตว์มันต่างกับเสือในป่าอย่างไรต้องบอกว่าเสือพวกนี้เนี่ยคือ
อืม
เขาถูกเลี้ยงมาโดยการที่เขาไม่ได้เป็นนักล่านะครับเสือพวกในสวนสัตว์เนี่ยถ้าคุณไปปล่อยในป่าตายหมดเพราะเขาไม่สามารถที่จะหาอาหารเองได้ครับอันนี้ก็จะไม่สามารถเข้าไปช่วยระบบนิเวศได้ครับ
ครับ อืม อืม ครับสำหรับภาครัฐกับภาคประชาชนเองเรา ต้องเปลี่ยนมุมคิดเรื่องนี้ยังไงบ้างต้องปลูกฝังเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรยังไงบ้างเพราะบางพื้นที่เองก็ยังมีการกระทำอย่างที่พี่มาร์คบอก
ครับคือเราต้องสร้าง public awareness
ครับ
การสร้าง public awareness เนี่ยคือให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมนะครับ
อืม
สมมุติว่าถ้าเกิดเราเห็นว่ามีการค้าสัตว์ป่าพืชป่าหรือการปล่อยมลพิษทางน้ำทางอากาศที่ผิดกฎหมายเนี่ย เราควรที่จะรีบนะครับ รายงานเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
ในส่วนขององค์กรของผมเนี่ยก็ได้ ร่วมพัฒนาแอปพลิเคชันชื่อว่า YScan นะครับ
ครับ
สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ฟรีครับใน Google Play นะครับหรือว่า ใน App Store นะครับพิมพ์คำว่า YScan เข้าไป นะครับโปรแกรมนี้เนี่ยจะมี list สัตว์ที่เกี่ยวข้องที่เป็นสัตว์อยู่ในบัญชีไซเตสทั้งหมดนะครับแล้วก็จะมีสัตว์ที่อยู่ในบัญชีสัตว์สงวนทั้ง
ครับ
10 ประเทศ ในทวีปอาเซียนนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทยลาวเวียดนามนะครับเป็นหลายภาษาที่เราแปลไปในปัจจุบันเนี่ยถ้าเกิดเราไม่แน่ใจว่าสัตว์ประเภทนี้เป็นสัตว์สงวนหรือไม่เราสามารถเข้าไปในแอปพลิเคชันนี้ได้
อืม ครับ อืม
ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ user friendly มากใช้ง่ายมากครับ เราก็จะบอกว่าสัตว์นี้มีขนมีปีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยสัตว์ใหญ่มีความใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าเกิดเรากดตามนั้นเนี่ยมันก็จะสามารถย่อ category แล้วก็สามารถบ่งบอกได้ว่าสัตว์นี้เป็นสัตว์สงวนหรือไม่ครับ
ครับ ผมสงสัยมานานแล้วข่าวกระสือสื่อกระแสหลักจะนำเสนอว่า เวลาสัตว์ป่าตายหรือป่าไม้ถูกตัดเนี่ย ชาวบ้านที่อยู่ใกล้ตรงนั้นจะตกเป็นจำเลยทันทีว่าคนพวกนี้แหละคือพวกตัดไม้ทำลายป่าพวกล่าสัตว์ความเป็นจริงมันเป็นยังไงเขามีสภาพกำลังที่จะไปจัดการได้มากมายขนาดนั้นไหมครับบางทีเจ้าหน้าที่รัฐเองก็จับมาเป็นคดีด้วยซ้ำไปอย่างเช่นเก็บเห็ดหรืออะไรต่างๆที่มันไม่น่าเป็นคดีอย่างเงี้ยครับ
ครับคือค่อน คือชาวบ้านเนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ความเกี่ยวข้องค่อนข้างน้อยนะครับค่อนข้างน้อย
ครับ
เหตุผลเพราะชาวบ้านเองเนี่ยเขาคงไม่รู้หรอกว่าอะไรคือสัตว์สงวนนะครับอะไรคือไม้ที่สงวนอยู่อะไรเงี้ยนะครับ
อืม ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะมีพวกองค์กรเหล่านี้อาชญากรองค์กรเนี่ยที่เข้าไปนะแล้วก็แฝงตัวนะครับและบางทีก็อาจจะเป็นไปได้ที่เขา
อืม ครับ
ก็อาจจะบอกชาวบ้านนะครับว่าเอ้ยอย่าไปแจ้งอะไรนะอะไรเงี้ยอันนี้อาจจะเป็นไปได้แต่ถ้าถามว่าชาวบ้านมาทำเองอ่ะอันนี้คงเป็นไปได้ลำบากครับ
อืม ครับ ครับ สุดท้ายครับอยากให้พี่มาร์คฝากนิดนึงว่าทำไม ทรัพยากรธรรมชาติทรัพยากรสัตว์ป่ามันมีความสำคัญยังไงต่อประเทศไทยต่อภูมิภาคต่อระบบเศรษฐกิจด้วยครับ
ครับก็ ในส่วนของสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ อย่างประเทศไทยเราเองเนี่ย เป็นประเทศ ที่ผลิตกล้วยไม้นะครับผลิต ดอกกุหลาบนะครับหรือว่าส่งออกอาหารทะเลหลายชนิดเนี่ยนะครับส่งออกไปต่างประเทศทั่วโลกนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ช่วยกันแก้ไขปัญหานี้เนี่ย ทางองค์กรไซเตสเขาอาจจะ sanction เรานะครับแล้วก็อาจจะทำให้ เราเนี่ยไม่สามารถที่จะส่งออกไป ประเทศ176ประเทศซึ่งเป็นสมาชิกขององค์กรไซเตสอยู่นะครับเราคำนวณได้ประมาณ 50,000 ล้านบาทต่อปีนะครับหรือภายในระยะเวลา5ปีเนี่ยกว่า 250,000 ล้านบาทเนี่ยอันนี้จะเป็นปัญหาที่ สำคัญมากนะครับผมก็อยากจะให้หน่วยงาน ภาครัฐนะครับที่มีอำนาจอยู่เนี่ย ช่วยดูแลเรื่องนี้อย่างจริงจังนะครับแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับเป็นหูเป็นตากันครับถ้าเราได้ ข้อมูลนะครับอะไรเนี่ยก็ช่วยรายงานเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือสามารถไปดาวน์โหลดโปรแกรม WiScan เนี่ยจาก App Store หรือ Play Store ได้นะครับ แล้วก็โปรแกรมนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับ
ครับขอบคุณพี่มากมากครับ
ครับ
ครับทั้งหมดก็เป็นช่วงที่เราพูดคุยถึงทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เจ้าหน้าที่รัฐ NGO หรือกฎหมายอาจจะ ไม่ได้เต็มที่อย่างหนึ่งที่จะต้องบวกเข้ามาคือจิตสำนึกเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติครับวันนี้พี่มาก็ทีมงานเวทีทัศน์ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ